กราบสวัสดี พี่น้องที่รักทุกๆท่านครับผมครับ <coughs> พบเจอกันอีกนะครับผมครับกับเช้าวันที่ 9 พฤษภาคม 2564 นะครับ สูตรนี้ก็เป็นสูตรเด่นบนอีกสูตรหนึ่งนะฮะเข้ามาแล้ว 9 งวดรวดนะครับผมครับเป็นสูตรเด่นบนเข้าต่อเนื่องนะครับผม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 นะครับสูตรนี้เข้ามาแล้ว 9 งวดรวดนะครับผมครับ ผมสัญญาไก่ย่างเขาสวนกวางเพชรบูรณ์ครับผมครับก็ขอฝากช่องสัญญาไก่ย่างไว้สักช่องหนึ่งนะครับผมครับเอาไว้เทียบกับค่ายอื่นๆนะครับซึ่งตัวเลขของผมก็ ไปได้มาได้อยู่นะครับระดับหนึ่งนะฮะ ก็ ฝากช่องสัญญาไก่ย่างนะครับผมครับฝากกดติดตามครับผมครับ เอาไว้เทียบกับค่ายอื่นๆครับผมครับพี่น้องที่ติดตามแล้วก็ อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมครับเพื่อที่จะได้มีการแจ้งเตือนนะฮะจะได้พบเจอกันบ่อยๆนะครับผมครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ตามสถิติของตัวเลขสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายครับผมครับ สูตรเราก็ ง่ายๆครับผมครับคิดเอาง่ายๆครับหลักร้อย บนนะฮะหลักร้อยบนบวก5คงที่แล้วก็บวก1บวก1นะฮะ หลักร้อยบนงวดที่ผ่านมานะฮะ ก็ได้เลข2นะฮะ2งวดแล้วนะครับที่คำนวณคิดได้เลขตัวเดียวกัน เพราะว่าหลักร้อยกับหลักหน่วยเป็นตัวเดียวกันนะฮะ2บวก5หลักร้อยออก2 7 2 2บวก5เท่ากับ7 8 9นะฮะสูตรนี้ก็ชนกับสูตรที่เพิ่งลงให้ก่อนหน้านี้นะฮะ ก็ได้ตัวเลขตัวเดียวกันนะครับ <coughs> คิดเอาง่ายๆครับ แต่สถิติของเขาเดินจริงครับผม1 2 3 4 5 6 7 8 9 9งวดรวดแล้วนะครับสูตรนี้นะครับ <coughs> ก็ขอกราบขอบพระคุณพี่น้องที่รักทุกๆท่านนะครับผมครับที่ ติดตามนะครับผมครับกราบขอบพระคุณพี่น้องที่รักทุกๆท่านที่เข้ามารับชมนะครับผมครับ <coughs> ก็ ช่วยกด ติดตามนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจ นะครับผมครับเพื่อที่จะได้ ไปหา ข้อมูล แนวทางดีๆมาแบ่งปันพี่น้องนะครับผมครับ กำลังใจก็สำคัญนะครับสำหรับการดำรงชีวิตประจำวันนะครับ สำคัญที่ใจ ต้องมี กำลัง เพื่อนว่ามาว่าครับผมกับว่าแมนครับ คือทุกคนก็ต่างก็มี หัวจิตหัวใจอยากจะได้สิ่งดีๆอยากได้ยินได้ฟังสิ่งดีๆ อยากพบเจอแต่สิ่งดีๆเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ก็ ไม่มีอะไรให้ครับก็อยากจะบอกว่า ให้กำลังใจคู่คุณครับอยากเป็นกำลังใจให้พี่น้องที่รักหลายๆท่านนะครับ ผมก็เช่นเดียวกันนะฮะ กำลังใจสำคัญครับ ขอให้มีความสุข ครับผมครับ สวัสดีครับ